แต่ก่อนผมมีร้านร้านหนึ่งอยู่ที่เกาะเกร็ด แล้วก็เฟอร์นิเจอร์อะไรเยอะมาก ผมจะเลิกร้านที่เกาะเกร็ด แล้วก็มาทำร้านที่ที่บ้านเชื่อมใจที่เนี่ย มันต้องยกของข้ามเรือมา ผมจำได้ว่าปิดร้านไปเนี่ยอยู่ประมาณสักปีหนึ่ง ของก็เยอะมาก ในหนึ่งปีเนี่ยจริงๆว่ามีเวลาขนของนี่เยอะมาก แต่ว่าของมันไม่เคยถูกขนมาเลย แล้วผมก็รู้สึกโอ้โหของมันเยอะมากจะขนมาได้ไง มันมีทั้งเฟอร์นิเจอร์ มันมีทั้งปูนปั้นใหญ่ๆ มีกระถางใหญ่ๆ มีอะไรซึ่งมันซึ่งมันเยอะมาก แล้วก็คิดว่ามันคงใช้เวลานาน แต่ทุกอย่างพอถึงเวลาที่ต้องทำเนี่ย ผมก็ใช้แบบพระเจ้าตากอะ ก็คือไม่เหลือทางเลือกให้ตัวเอง โทรไปนัดกับเรือ เรือที่ขนเนี่ยเรือลำใหญ่ๆ จ่ายสตังค์ นัดรถหกล้อ จ่ายสตังค์ นัดคนมาทั้งหมด สิบแปด คน รวมคนที่มาช่วยกันด้วยก็ประมาณ ยี่สิบกว่าคน สิบแปด คนเนี้ยจ่ายสตังค์ แล้วก็กำหนดว่ากำหนดล็อกวัน ซึ่งวันที่ล็อกไว้ก็คือแค่อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียวว่าวันเนี้ยสมมุติว่าวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์เราทุกคนมาเจอกันที่บ้านหลังนี้ แล้วก็มาช่วยกันขนของ มันทำให้สิ่งที่ทำไม่เสร็จหนึ่งปี เสร็จได้เลยในหนึ่งอาทิตย์ คำถามก็คือทำไมผมถึงเปลี่ยนวันไม่ได้ เพราะไม่ได้เหลือทางเลือกให้ตัวเอง จ่ายเงินไปแล้ว สิ่งนี้ผมเคยแนะนำให้เพื่อนผมทำ มีเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยเขาทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร เขาก็เล่าความฝันให้เขาฟังว่าเนี่ยเขาอยากจะจัดหลักสูตรสักหลักสูตรหนึ่งที่เกี่ยวกับอาหาร แล้วก็ปรากฏว่าเป็นหนึ่งปีก็แล้วสองปีก็แล้วสามปีก็แล้วไม่ได้จัด ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยผมจะทำให้เขาได้จัด แต่เขาต้องเชื่อผมเรื่องหนึ่งได้ไหม เขาก็ถามว่าเรื่องอะไร ผมบอกว่าพรุ่งนี้คุณจะต้องไปวางมัดจำ กับโรงแรมสักโรงแรมหนึ่งหรือกับร้านสักร้านหนึ่งจองที่ไปเลย ยังไงคุณจะได้จัดอย่างแน่นอน ปรากฏว่าเขาก็ทำอย่างนั้นจริงๆ ทุกท่านคิดว่าเขาได้จัดไหม ได้จัด สามปีไม่ได้จัด จนทำแบบพระเจ้าตากทุบหม้อข้าวเข้าเมืองจันทร์ เพราะฉะนั้นอันนี้ครับมันคือการดักทางกิเลสตัวเอง ให้จำไว้เสมอนะครับ บางครั้งความขี้เกียจของเรามันใหญ่มาก การผัดวันประกันพรุ่งบางทีของเราใหญ่มาก ถ้าตราบใดที่ยังเหลือทางให้เรามุดเข้าไป เราจะมุดเข้าไปได้เสมอ แล้วก็จะมีเหตุผลที่มุดเข้าไปได้เสมอด้วย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณดักทางกิเลสตัวเอง คุณเสียตังค์ไปแล้ว คุณนัดเขาไปแล้ว คุณคุยกับคนที่สำคัญไปแล้ว ยังไงมันต้องเสร็จตามกำหนดเป้าหมายจนได้